ออกมาแล้ว โอ้โห หน้าตาดีมากๆ น่ากินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมันฝรั่งทอด สูตรทำง่ายๆนะคะ ชุบแป้งทอดง่ายๆ กรอบอร่อยน่าทานมากๆ หน้าตาดีค่ะเพื่อนๆ ทำให้ลูกๆทานหรือว่าจะทำไว้ปาร์ตี้ เอาไว้เสิร์ฟเป็นของว่างนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันได้ค่ะ เราก็จะใช้มันฝรั่งเป็นหัวๆแบบนี้นะคะ เจ๊ปานเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ที่ปอกผลไม้แบบนี้นะคะ ค่อยๆปอกเปลือกมันฝรั่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามันฝรั่งมาหั่นนะคะ เจ๊ปานจะหั่นเป็นแนวขวางแบบนี้ค่ะ ความหนาก็ประมาณ เอ่อ ไม่เกินครึ่งเซนหรือเซนหนึ่ง ความหนามากน้อยแล้วแต่เลยนะคะ ตามความชอบเลย แล้วก็จะหั่นอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้ทานง่ายๆพอดีคำ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็หั่นเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่หน่อยก็หั่นสามเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะผสมแป้งนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือว่าจะใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ แป้งตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำค่อยๆเติมนะคะ เราจะให้ตัวแป้งเนี่ยมีความเหนียวที่กำลังดี แป้งแต่ละตัวความเหนียวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน้ำเราก็จะกะเอาเพื่อที่จะให้ความเหนียวของเขาเนี่ยเคลือบมันฝรั่งได้พอดีนะคะ อย่างอันนี้ก็เหนียวไป เราเติมหน่อย ความเหนียวก็ไม่เหลวเกิน แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ แป้งเหนียวข้นประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอามันฝรั่งใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ คลุกเคล้าให้แป้งเกาะเคลือบมันฝรั่งให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาเคลือบมันฝรั่งเลย เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่มันฝรั่งชุบแป้งทอดลงไปเลย ลงไปทอดในกระทะเลยนะคะ ค่อยๆทอดให้ตัวมันฝรั่งเนี่ยสุกเหลืองก่อนนะคะ มันฝรั่งเหลืองสุกทั่วแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลย น่ากินมากเลยค่ะ ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันกรอบๆน่าทานมากเลยค่ะ เราก็โรยเกลือหน่อยนะคะ โรยเกลือเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย และถ้าเด็กๆชอบเป็นพวกปรุงรสอื่นๆก็ได้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ในกล่องแบบนี้ เจ๊ปานมีผงชีสนะคะ เจ๊ปานก็ใส่ลงไปเลย ปิดฝา เขย่าเลยค่ะ เพิ่มรสชาติ ออกมาแล้ว โอ้โห หน้าตาดีมากๆ น่ากินค่ะ เราก็มาทำอะไรเก๋ๆนะคะ เจ๊ปานก็มีกระดาษสำหรับรองอาหารแบบนี้ค่ะ เป็นลายสวยๆ เราก็เอามาม้วน ม้วนแบบนี้ เพื่อให้เป็นทรงนะคะ แปะติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมใส่เป็นภาชนะ เอาไว้ทำเก๋ๆ หรือเอาไว้ใส่ทำขายก็ได้ค่ะ สำหรับ สำหรับคนต่อยอดทำขายนะคะ น่ากินมากๆเลย หรือจะทานแบบเฟรนช์ฟราย ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวก็อร่อยมากๆค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเจ๊ปานจะบี้ให้ดูเนื้อในนะคะ อื้อหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ของว่างทานเล่นทำง่าย ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ